อีฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายแต่ดันน้ำมันหมดจ้า และน้ำมันก็แสนจะแพง เอ กูรูของเราจะมีอะไรมาแนะนำหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับกูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ มาพบกับจิวเช่นเคยนะคะ และวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตในส่วนของ นี่ท่าแดนเจ้าเฟรนช์ฟรายของเราที่แช่ในตู้เย็นนะคะ แต่เอ๊ะเราไม่มีน้ำมันที่จะทอดเลยอะทำยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เรามีไอเทมเด็ดนี่นา ไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาสาธิตการทอดเฟรนช์ฟรายด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันด้วยแบรนด์ ELECTROLUX นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า อี หก เอ เอฟ วัน นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือว่าจะคุณสมบัติของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ
หม้อทอดไร้น้ำมันแบรนด์ ELECTROLUX นะคะ ตัวนี้ก็ชื่อรุ่นว่า อี หก เอ เอฟ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เค นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขนาดความจุของเขาอยู่ที่ สาม ลิตรเลยค่ะ ตั้งเวลาได้ถึง หกสิบ นาที ฟังก์ชันการทำงานก็เป็นประเภทอบหรือทอดนั่นเองนะคะ กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วยนะคะ เป็นไอเทมใหม่ใส่ใจสุขภาพนะคะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน ตัวนี้ก็ควบคุมแคลอรี่ด้วยนวัตกรรมหม้อทอดลมร้อนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ขาดไม่ได้สำหรับครอบครัวที่ใส่ใจในสุขภาพ ทางเลือกของการทอดที่สะดวกสบาย โดยลมร้อนจะหมุนอยู่ภายในทำให้ผิวสัมผัสของอาหารกรอบอร่อย รสชาติยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน เครื่องตัวนี้นะคะก็จะทำให้อาหารกรอบนอกนุ่มในนะคะ ชุ่มชื้นอยู่ภายในส่วนภายนอกก็กรอบนอกนะคะ ตัวนี้พร้อมให้คุณหมดกังวลเรื่องปริมาณแคลอรี่ ให้คุณเพลิดเพลินกับเมนูทอดที่แสนอร่อยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันและคราบน้ำมันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็สะดวกสบายล้างง่ายนะคะ ปรุงง่ายหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้งานง่ายและยังคงทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะคะ เพียงนำตะแกรงทอดถอดล้างออกมานะคะ นำใส่เครื่องล้างจานเพื่อทำความสะอาดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ทุกมื้อเป็นมื้ออร่อยโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องไขมัน เติมเต็มความสะดวกสบายนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแบบ Air Higher กรอบอร่อยไร้น้ำมัน ลมร้อนรวดเร็ว กรอบได้อย่างพอเหมาะ ล้างได้สะดวกด้วยเครื่องล้างจานค่ะ
นี่เลยนะคะสำหรับเฟรนช์ฟรายก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ อืมอร่อยนะคะ ใจสายรักสุขภาพเลยใช่ไหมคะสำหรับเมนูนี้นะคะ แล้วก็หม้อทอดนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า อี หก เอ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ ELECTROLUX นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท power buy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ สนใจนะคะกดช้อปปิ้งมาได้เลยนะคะ หรือว่า Power Buy ได้ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับเวลานี้นะคะ จิวขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอเจอกันในคลิปหน้าสินค้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้กูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที